สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาไลฟ์กันนะคะ มาไลฟ์ในหัวข้อของวิธีการสำรวจหน้างาน วันนี้ไม่ได้นัดก่อน เนื่องจากว่า มีความลับก่อนการสร้างบ้านมาบอก ซึ่งจริงๆแล้วปกติอะค่ะ สิ่งที่จะไลฟ์วันนี้ มันเป็นโน้ตฮาวของบริษัทรับสร้างบ้านที่เวลาคุณสมมติคุณสร้างบ้าน3ล้านแล้วเขาบอกว่ามีงานเพิ่มเนื่องจากว่า location ของคุณพักไม่ได้ ถนนแคบ หรือว่าต้องถมสูง หรือเขาต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้าง เขาถึงจะมาบอกคุณได้ว่าบ้านของคุณต้องมีงานเพิ่มหรือไม่มีงานเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลทางเทคนิคเลยที่ ปกติบริษัทรับสร้างบ้านเขาก็ จะใช้แบบนี้แหละนะคะ แต่ของแต่ละบริษัทก็จะต่างกันไปบ้าง แต่โดยประมาณการไปแบบนี้เพื่อวันนี้เวลาคุณเกิดคุณจะสร้างบ้าน คุณจะได้ดูเบื้องต้นจากตารางนี้เลยว่า บ้านของคุณเนี่ยนะคะ จะมีงานเพิ่มไหม แล้วถ้ามันมีงานเพิ่ม คุณจะคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านอย่างไร อันนี้มาบอกโน้ตฮาวเลยทีเดียว หรือใครที่กำลังจะทำธุรกิจรับสร้างบ้าน แล้วคุณกำลังจะรับงาน แล้วยังไม่รู้ว่าคุณจะต้องสำรวจยังไง และอะไรมันเป็นค่าใช้จ่ายในอนาคต อันนี้ก็ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นแบบโน้ตฮาวเลยนะคะ ที่จะมาบอกในไลฟ์นี้นะคะโอเค ซึ่งวันนี้เอาตัวอย่างที่ว่านี่คือจะเป็นตัวอย่างจริงเลยที่เคยทำมานะคะแล้วก็จะมาสอนให้แต่ละอันว่าอะไรที่คุณควรจะดูบ้างนะคะโอเคนะคะทีนี้เรามาดูมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยว่าควรจะดูอะไรบ้างนะคะ ต่อจากนี้นะคะโอเคนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของใบสำรวจลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูเอา เบอร์เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็จะมี เป็นชื่อ เป็นข้อมูลลูกค้า อันนี้เบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของข้อมูลลูกค้าที่ เวลาเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าจะ สร้างบ้านเขาก็จะมีรหัสมีโค้ดมีรายละเอียดลูกค้าทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะ บอกได้ว่าลูกค้าคนนี้เป็นใครนะคะ ต่อไปนะคะ เขาจะมีตำแหน่งที่ดิน ตำแหน่งที่ดินตรงนี้มาจากอะไร มาจากโฉนด นะคะ มาจากโฉนด เอาบางๆหน่อยโอเคนะคะมาจากโฉนดที่ดิน ของลูกค้า ระยะทางห่างจากบริษัทเพราะอะไรถึงต้องมีตรงนี้บางทีเขาบอกว่าเขารับไม่เกิน200โลบางทีเขารับไม่เกิน100โล อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ดูว่าลูกค้าคนนี้เนี่ย จะรับไหมหรือถ้าเกินแล้วรับจะมีบวกค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะคะอันนี้เขาก็จะมีระบุเอาไว้ ข้อ2การเข้าพื้นที่ก่อสร้างเส้นทางการเข้าที่ดินมีกี่ทาง เวลาคนไปสำรวจก็จะสำรวจให้ละเอียดซึ่งถ้าคุณสำรวจมาแล้วคุณตอบบริษัทรับสร้างบ้านได้คือ process เป็นอย่างนี้ค่ะบางทีเนี่ยคุณบอกว่ามาสำรวจให้ก่อน ซึ่งบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขามีการสำรวจเนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายบางทีก็จะให้คุณจองบ้านก่อนอย่างยกตัวอย่างเช่นจอง 50,000 30,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ100,000แล้วแต่กฎของบริษัทจากนั้นถ้าเกิดเขาไปสำรวจแล้วเกิดการสร้างไม่ได้ เช่นรถเข้าไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ตามแต่ละเหตุผล เขาจะคืนเงินจองคุณ จะได้ลูกค้าจะไม่กังวลว่าถ้าสร้างไม่ได้แล้วเสียเงินฟรีแต่ถ้าสร้างได้เขาก็จะไปเครดิตเงินจองนี้คืนกับคุณในวันที่ทำสัญญาสร้างบ้าน แต่ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ก่อน คุณอาจจะไม่ต้องไปเสียเงิน 50,000 หรืออะไรเพื่อไปจอง เช็คให้ละเอียดแล้วบอกข้อมูลเขาไปเลยเขาจะได้ประมาณการให้คุณได้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเลยก็คือสภาพถนน ถนนตลอดทางมีสภาพแข็งแรงบรรทุกวิ่งได้ไหม ถ้าไม่ได้ ให้อธิบายเพิ่มวิศวกรหน้างานเขาก็จะบอกเช่นแผ่นถนนลูกรังมีสะพานไม้หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้เขาก็ติ๊กว่าอันนี้ไม่มีสะพานไม่ต้องข้ามสะพานนะคะ มีซุ้มไหม ความกว้างถนนจนถึงที่ดินก่อสร้างแคบสุดเท่าไหร่อันนี้ 4.5 เมตรถือว่าผ่าน บางไซส์แบบ 2.7 2.5 ในกรณีที่ต้องเอารถบรรทุกเข้าหรือต้องเอาเทรลเลอร์เข้าเขาก็จะมีระยะ space เอาไว้เช่นอย่างสมมติภาพผนังสำเร็จรูปก็จะบอกเลยว่าไม่ควรต่ำกว่า 4.5 เมตรเพราะมันจะต้องมีรถเทรลเลอร์เข้า แต่ถ้าสมมุติว่าบางไซส์เขาบอกว่าไม่จำเป็นอาจจะแบบ แย่สุดๆเลยคือ4 เมตรหรือ3 เมตรครึ่ง แล้วก็ใช้รถเล็กเข้า ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายซึ่งเขาก็จะบอกจุดตรงนี้มีรัศมีโค้งไหมถ้ามีบอกเลยเช่นมีลงมีเลี้ยวไหมถ้าไม่มีก็ไม่มี มีซุ้มไหมหมายความว่าบางทีอะค่ะบางโครงการ นึกออกไหมว่าเขาจะมีซุ้มหน้าโครงการบางโครงการแบบสมัยก่อนเนี่ยซุ้มจะแบบไม่สูงมากใช่ไหม หรือสมัยนี้ก็แล้วแต่แบบทำซุ้มเตี้ยๆแล้วบางทีเนี่ยการสร้างบ้านจากก่อนแต่ก่อนเราทำบ้านสำเร็จรูปเนี่ยพอบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมันต้องเอาเทรลเลอร์เข้า มันก็จะมีความสูงของเทรลเลอร์อยู่แล้วคุณนึกถึงรถนะ เดี๋ยววาดรูปรถ มีความสูงอยู่แล้วระดับหนึ่ง คุณจะต้องมีผนังด้วยนะ มีผนังพิงไปอย่างเงี้ย แล้วความสูงตรงเนี้ย สมมุติว่าสูงสุดๆเลยเนี่ยมันคือ 3.3 เมตร แล้วซุ้มมันเกิด3 เมตรมันข้ามมันไปไม่ได้เนี่ย บาง แย่สุดเลยคือยกอันเนี้ยยกผนังแต่ละอันเนี่ยข้ามซุ้ม ซึ่งมันก็จะเสียเวลาแล้วแบบเสี่ยงมากด้วย ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีซุ้มไม่มีซุ้มเนี่ยให้ใส่มาเลย แล้ววัดความสูงซุ้มมาเลยสมมุติว่าวันนี้มีซุ้มแล้วซุ้มสูงเท่าไหร่ผ่านได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้เส้นทางอื่น ที่ไม่ต้องเข้าตรงนี้มีไหมหรือถ้าไม่มีมีเส้นทางเดียวแล้วต้องจริงๆก็อาจจะต้องเอารถอีกคันหนึ่งไปจอดรอฝั่งนู้นแล้วยกข้ามซุ้มแล้วก็เอาผนังข้ามไปแต่ถ้าไม่ใช่ผนังสำเร็จรูปมันอาจจะง่ายกว่านั้นก็คือจะต้องเช็คว่ารถปูนเข้าได้หรือเปล่า ถ้าปูนเข้าไม่ได้รถปูนเล็กเข้าได้ไหม ต้องทำยังไงอันนี้เขาก็จะมาคำนวณอีกรอบหนึ่งณวันที่เขาสำรวจเสร็จแล้วสำหรับบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ อุปสรรคอื่นๆมีไหมอันนี้เขาบอกว่ามี จอดรถข้างทาง บางทีเนี่ยรถเข้ายากมากเลยเพราะว่าจอดรถข้างทางเต็มเลย วันที่จะเข้าก็ต้องเคลียร์เรื่องจอดรถอันนี้ก็ต้องคุยกันว่าเอ้ยลูกค้าเป็นผู้เคลียร์ให้ได้ไหมคุยให้ได้ไหมหรือว่าต้องจัดการวิธีอย่างไรก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไปรถที่สามารถเข้างานได้เขาบอกว่ารถ10 ล้อเข้าได้โอเคไซส์นี้เคลียร์ ถ้ารถ6 ล้อหรือรถ4 ล้อ ก็ต้องว่ากันว่าเอ้ยแล้ว พอมันเป็นรถเล็กอะค่ะค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นพอมันสูงขึ้นปั๊บเขาก็จะคิดเป็นงานเพิ่มคุณอีกมันเลยสำคัญที่จะบอกว่าเป็นรถอะไรเข้าได้นะคะ ต่อไปสภาพที่ดินปัจจุบัน ถนนหน้าที่ดินกว้าง4 เมตรครึ่ง ไม่ต้องวางเงินประกันหมายความว่าวันนี้สมมติถ้าลูกค้าเป็นโครงการ แล้วมีเงินประกันโครงการ ขึ้นอยู่กับการตกลงของลูกค้า กับของ บริษัทรับสร้างบ้านว่าใครจะเป็นคนจ่ายเงินประกันตรงนั้นกับโครงการ บางบริษัทบอกไม่ดูแล ลูกค้าก็ต้องเป็นผู้ดูแลหรือถ้าลูกค้าสามารถต่อรองได้ให้บริษัทดูแลก็ได้แล้วอันนี้แล้วแต่การต่อรองเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ โน้ตเอาไว้เฉยๆว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องดูแต่ใครเป็นผู้ดูแลอันนั้นแล้วแต่ตกลงนะคะสภาพปัจจุบัน ที่ดิน เป็นยังไง อันนี้ทุบสร้างใหม่ลูกค้าต้องเคลียร์พื้นที่ก็คือมีบ้านเดิมในกรณีที่มีบ้านเดิมลูกค้าก็ต้องดูแลในเรื่องของการทุบการรื้อนะคะแล้วก็ดูแลเรื่อง ในส่วนของเคลียร์บริเวณนะคะ หลักเขตที่ดินชัดเจนไหมโอเคถ้าชัดเจนถ้าไม่มีหลักเขตที่ดินให้ยึดอะไรยึดรั้วแนวรั้วปัจจุบันหรือคุณจะรังวัดใหม่ว่ากันไป ลูกค้าบางท่านบอกขอรังวัดใหม่ก็ต้องรอลูกค้ารังวัดใหม่หรือบางท่านบอกว่าไม่เป็นไรเอาแนวเขตแนวรั้วเดิมเอาวันนั้นเลยไม่ซีเรียสก็จบนะคะ ระดับดินของที่ดินเขาบอกเสมอถนน เสมอถนนหมายความว่าสมมุติเป็นระดับถนน ในที่บ้านคุณมีถนนกลางใช่ไหมถนนที่บ้านคุณระดับเดียวกันนะคะระดับเดียวกัน ทำไมถึงเป็นปัจจัยเช่นถ้าสูงกว่าถนนสูงกว่ากี่เมตรและต่ำกว่ากี่เมตรเพราะว่าถ้าต่ำมากๆเราก็จะบอกให้คุณถม หรือถ้าคุณไม่ถมคุณต้องยกบ้านสูง นะคะพอยกบ้านสูงก็เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทรับสร้างบ้าน หรือถ้าสูงกว่าถนนอยู่แล้วก็โอเค แต่ถ้าสมมติว่าสูงกว่าเยอะๆสูงกว่ามากๆในกรณีที่คุณถมไว้เป็นเมตรคุณก็จะต้องมีการคัดดินก่อนขึ้นหน้างานสมมติวันนี้รถถนนคุณอยู่ตรงนี้ คุณถมไว้แล้ว1 เมตร ดินคุณอยู่นี่ คุณลองคิดดูว่าเวลารถจะขึ้นยังไงเพราะคุณถมไว้ขนาดนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาจะเปิดทางเข้าคุณต้องคัดดินบริเวณนี้ออก เขาเรียกว่าการคัดดิน คัดดินออก ทีนี้พอคัดดินออกเราก็ต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะคัดดินนะแล้วเดี๋ยวดินตรงนี้จะไปกองตรงไหน มาผู้ลูกค้าจะกังวลว่าแล้วคุณจะเอาดินฉันไปไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวจะคัดดินคัดออกมาประมาณ รถวิ่งเข้าได้แล้วก็เอาดินกองไว้ตรงไหนเขาก็จะทำผังบริเวณมาให้คุณดูนะคะ รั้วนะคะอันนี้ก็คือต้องขึ้นรั้วก่อสร้างไหม อันนี้บอกว่าต้องขึ้นรั้วก่อสร้างประมาณเท่านี้เมตร บางทีด้านข้างไม่จำเป็นต้องกั้นหรือแบบบ้านข้างไม่มีอะไรเลยไม่มีบ้านคนเลยบางทีก็ไม่ต้องกั้นรั้วชั่วคราวหรือถ้าเกิดสมมุติว่า ล็อกไปด้วยบ้านคนเต็มไปหมดเลยต้องขึ้นสแลนต้องขึ้นรั้วชั่วคราวต้องนู่นนี่นั่น ก็ จะเป็นการบอกว่า ต้องมีรั้วชั่วคราวเท่าไหร่ นะคะ วัสดุเป็นสังกะสีบวกสแลนอันนี้เขาก็จะระบุของเขาไว้นะคะ เสาเข็มตอกได้ไหมอันนี้ประเด็นเนี้ยสำคัญมากเลย คนที่ไปสำรวจ วันนี้ถ้าสมมุติในกรณีที่คุณคือลูกค้าแล้วดูเองอาจจะไม่ชัวร์ว่ามันตอกได้ไหมหรือว่ามันควรจะเป็นเจาะนะคะประเด็นก็คือสมมติว่าในกรณีที่ชิดกันมากๆสมมุติว่าสี่ด้านตรงนี้นะคะสมมติว่านี่คือเป็นทางเข้าตรงนี้ก็บ้านคนบ้านคนบ้านคนแล้วก็ชิดกันหมดเลยเนี่ย คุณคงต้องเป็นเจาะแล้วล่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ นะคะ บ้านคน บ้านคนอันนี้โล่งโล่ง อาจจะพอตอกได้ แต่เวลาเริ่มตอกเนี่ยคุณอาจจะต้องตอกจากข้างในออกมา เพราะเวลาตอกดินมันจะสไลด์มาเรื่อยๆให้ดินมันไปดัน ดินดันมาด้านข้างถนน ดังนั้นเนี่ย ตอกหรือเจาะอาจจะต้องให้วิศวกรดูอีกทีแต่ถ้าคร่าวๆในกรณีที่มันเป็นแบบนี้คุณเจาะเลยดีกว่าบางทีเรายื่นอนุญาตไปเนี่ยเป็นตอกซึ่งถามว่าตอกได้ไหมตอกได้ แต่อุบัติเหตุคือข้างบ้านซีเรียสมากตอกตึ้มตึ้มเข้าไปแล้วมันมีแรงสั่นสะเทือนหรือมันมีเสียงดังข้างบ้านออกมาสั่งเบรก ไม่ให้คุณตอก คุณก็ต้องหยุดนะคะ หรือเขาไปร้องเรียน เจ้าหน้าที่ทางโยธาเขาก็จะมาดูเขาก็จะบอกให้คุณหยุดแล้วให้ตกลงกันเอง เพราะว่าในทางของเขาเนี่ยเขาอนุญาตไปแล้ว นะคะซึ่งเขามองว่ามันตอกได้แต่ถ้าข้างบ้านไม่ยอม คุณก็ต้องหยุดและเปลี่ยนเป็นเข็มเจาะ ซึ่งอาจจะบอกข้างบ้านไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะมีการก่อสร้างนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวในกรณีที่เวลาจากเข็มตอกไปเป็นเข็มเจาะอะค่ะ ค่าใช้จ่ายมันเป็นหลักแสนส่วนใหญ่เป็นหลักแสนหมดอยู่แล้วหลังเล็กหลังใหญ่แสนอัพอยู่แล้วเพราะเข็มเจาะเนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงคุณลองคิดดูตอกต้นหนึ่งอาจจะ 3-4 พัน แต่เจาะ ต้นละ 15,000 เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วกี่ต้นมันเป็นแสนอยู่แล้ว แล้วทีนี้สมมุติว่า คุณยังไม่อยากเปลี่ยนเป็นเจาะคุณอาจจะบอกข้างบ้านว่าถ้าเกิดตอกแล้วมันมีรอยลงรอยร้าวเดี๋ยวเราไปเก็บให้ ซึ่งอาจจะดีกว่าคุณไปเพิ่มค่าใช้จ่ายแสนนึง แต่ถ้าคุณบอกเอ้ยไม่เอาอะขี้เกียจคุย เรื่องเยอะไม่เอาอะเจาะไปเลย ก็ง่ายสะดวกกว่าเลย แล้วคุณก็จะได้แบบไม่ต้องมากังวลณวันที่ตอกด้วยว่าจะต้องหยุดเพราะกรณีถ้าเขามาเบรกคุณหยุดเข็มเวลาสั่งมันสั่งเป็นล็อตมันไม่ได้มาทีละต้นมันมาทีเดียวหมดเลย แล้วเขาสั่งทีเข็มพวกนี้เขาสั่งมาเป็นล็อตแล้วถ้าเรา cancel หยุดปุ๊บเขาต้องขนเข็มกลับเขาคิดค่าเข็มตอกคุณกลับขนกลับด้วย แล้วเข็มที่ผลิตไปแล้วเขาก็จะคิดคุณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะฉะนั้น ถ้าชิดกันมากๆจริงๆไม่ต้องเสี่ยงแต่ถ้าที่โล่งๆคุณตอกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่สำคัญ พื้นที่กองวัสดุ เขาปกติแล้วเขาจะขอประมาณ30ตารางเมตรก็คือคุณนึกซะว่า3คูณ10อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ6คูณ5เพื่อเก็บของ หรือถ้าไม่มีเก็บของเลย ลูกค้าต้องจัดหาเขาจะระบุไว้เลยหรือยังไงว่ากันไปนะคะ พื้นที่ปลูกบ้านพักต้องการปลูกบ้านพัก สามารถปลูกพักบ้านพักได้บ้านพักคนงานเพราะปกติคนงานต้องอยู่เฝ้าของต้องอยู่ดูของอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาใช้พื้นที่อยู่ประมาณ3คูณ10นะคะ แต่ถ้าไม่มีบ้านพักคนงานในกรณีนี้คือต้องเช่าบ้านให้คนงานอยู่ เช่าบ้านที่คนงานอยู่ปั๊บมีค่าใช้จ่ายทันที เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญอยู่ได้ไหมนะคะ ไฟฟ้าสำหรับก่อสร้างเขาจะดู มิเตอร์ข้างเคียงเลขที่บ้านข้างเคียงเพื่อเวลาไปสอบกลับเวลาคุณจะติดตั้งไฟชั่วคราวเขาจะถามเลขข้างเคียง จะได้บอกเขาได้เลยนะคะ แล้วมิเตอร์ที่ใกล้ที่สุด ห่างจากพื้นที่15เมตร ในกรณีที่อันนี้เขาบอกว่าต้องลากสายไฟเพิ่มข้ามถนนมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 2,500 เขาจะบอกเลยยกตัวอย่างเช่น ต้นเสาไฟฟ้าที่จะใช้เวลาดึงมาทำเป็นชั่วคราวมันไกลกันมากๆเขาต้องเพิ่มสายไฟออกมาเป็นม้วนอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะเขาก็จะคิดเงินคุณเพิ่มอันนี้ในนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเพิ่ม 2,500 นะ ซึ่งลูกค้าเป็นผู้ชำระด้วยนะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ย เขาจะให้ระยะ15เมตรแรกเห็นไหมคะเนี่ย15เมตรแรก ลูกค้าไม่ต้องชำระแต่ถ้าเกินนั้นเขาก็จะคิดเงินนะคะ โอเค มิเตอร์ประปาห่าง5เมตรมีเมนประปาผ่านหน้าที่ดินโอเคแต่ถ้าไม่มีต้องขอเมนประปาเพื่อติดตั้งมิเตอร์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มในกรณีที่มันไม่มีเมนมาแบบเนี้ยแล้วถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันก่อสร้างไม่ได้ถูกไหมคะเขาก็จะมีคิดค่าใช้จ่ายลูกค้าเพิ่มนะคะ ปัญหาอื่นๆมีไหมที่บอกต้องทุบรั้วด้านหน้าออกประมาณ10เมตรมีรั้วสังกะสีหลังตอกเข็ม ต้องทุบรั้วด้านหน้าแสดงว่าบ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านที่ต้องรื้อและมีรั้วอยู่แล้วแต่รั้วไม่สามารถเอารถใหญ่เข้าได้ก็เลยจะต้อง ทุบรั้วเดิมออกประมาณ10เมตรนะคะอันนี้เป็นสรุปเบื้องต้นหน้าแรก ของการสำรวจ ต่อไป นะคะ ต่อไปนะคะต่อไป ใบสำรวจ พื้นที่ก่อสร้างบ้านนะคะ อันที่สองนะคะอันที่สอง เนี้ยเหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้นี้แต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นใบสรุป เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้นี้คุณจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยไม่มีเป็นข้อมูลดิบอันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลดิบ นะคะ อันนี้เป็นใบสรุปเพราะเขาจะสรุปหน้านี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่บ้าง เพื่อสรุปไปให้ทีมขาย บวกกับให้ทีมขาย แจ้งลูกค้า นะคะเขาก็จะสรุปเป็นข้อๆแบบนี้แล้วก็ไปบอกทีมขายแล้วทีมขายก็จะ ไปบอกแจ้งลูกค้านะคะทีนี้เวลาสรุปเขาก็จะทำแบบนี้มาเลยค่ะว่า สมมุตินี่เป็นอาคารเป็นแบบบ้านที่ลูกค้าชอบ เนี่ยที่เขาไฮไลท์ไว้เนี่ยเป็นแบบบ้านที่ลูกค้าชอบเขาก็จะมาลงในที่ดินไอ้กลมๆเนี่ยคือหมุดโฉนดคุณนะคะ ไอ้กลมๆเนี่ย คือหมุดโฉนด แล้วก็บอกทิศทางเห็นไหมคะบอกทิศเหนือไปทางนี้ แล้วเวลาวางหน้าบ้านวาง layout ประมาณนี้ลูกค้าสามารถขยับได้นะอันนี้เป็นการวางเบื้องต้นเฉยๆเป็นการวางเบื้องต้นเฉยๆว่าวางประมาณนี้ซึ่งพอของจริงคุณจะตอกเข็มแล้วเนี่ยคุณจะขยับซ้ายขยับขวาหน้าหลังอะไรยังได้อยู่นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแปลนพื้นที่ใช้สอยนะคะ แล้วเขาก็จะทำแผนที่ที่บอกว่ามีทางเข้าสองทางอ่ะตรงนี้คือไซต์ปลูกสร้างใช่ไหมคะไซต์ปลูกสร้างนี่ อาจจะมาเส้นนี้ก็ได้อาจจะมาเส้นนี้ก็ได้แล้วเลี้ยวเข้านี่เลี้ยวเข้านี่ เพื่อที่เกิดตรงนี้สมมุติตรงนี้ ที่แคบ เขาก็อาจจะเปลี่ยนมาจากมาตรงนี้ นี่คือหลักการ survey สำรวจคือเขาก็จะดูเส้นทางมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็จะไปบอกทีมก่อสร้างภายหลังว่าเฮ้ย you ต้องเข้าตรงนี้นะต้องเข้าเส้นตรงนี้นะไม่งั้นคุณจะติดนะนู่นนี่นั่นหรือเฮ้ยโล่งทั้งสองทางเลยคุณเข้าทางไหนก็ได้แล้วแต่คุณสรุปเลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะทำสรุปแบบนี้เป็นรูป พื้นที่ก่อสร้างเป็นรูปปากซอยหน้าที่ดินเดิมพื้นที่ก่อสร้างจริงแนวเขตที่ดินจริง นะคะเขาก็จะทำแบบนี้ ถนนช่วงทางแคบมีทางโค้งไหมมีความสูงสายไฟสายโทรศัพท์ไหมเขาก็จะบอกอ่ะแล้วก็ความสูงสายไฟสายโทรศัพท์คุณ หลักคุณไม่ต้องไปดึง ตลับเมตรยันขึ้นไปจนถึงสายไฟก็ได้นะคะสมมุติว่าคุณนึกภาพสายไฟเสาไฟออกเนาะแล้วมันก็จะมีเส้นเส้นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คุณไปสังเกตอันนี้นะคะมันจะมีจุดกลมๆของเสาไฟ วิธีว่าเสาไฟของคุณสายไฟคุณเนี่ยสูงจากถนนกี่เมตรง่ายๆเลยก็คือ ตรงเนี้ย ตอนหนึ่งจุดเนี่ย มันคือ40เซน คุณก็มองด้วยสายตานับขึ้นไปเลย มันมีกี่ช่องคุณก็คูณ40เซนนั่นแหละคือส่วนที่ สูงที่สุด ของพื้นถึงสายไฟ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าแล้วสายไฟสูงจากถนนเท่าไหร่จะได้ดูว่ารถสามารถลอดเข้าไปได้ไหมหรือต้องยกข้ามสายไฟหรือต้องค้ำยันหรือต้องไปขมวด ตัวนั้นก่อนก่อสร้างอันนี้คือสิ่งที่จะบอกได้วิธีคุณไม่ต้องไปแบบอุ้ยแล้วจะวัดยังไงไม่ต้องนับเลยค่ะแล้วมันคูณ40เซนมันเป็น standard นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคร่าวๆเวลาที่เขาไปสำรวจสุดท้ายคุณอาจจะมาเพราะคุณอาจจะเห็นเป็นใบนี้เลยสรุปเป็นราคาเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับนู่นนี่นั่น แต่กระบวนการของการสำรวจก็คือตามนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นทริคเลยใครกำลังจะก่อสร้างแล้วอยากรู้ว่าบริษัทรับสร้างบ้านเวลาเขามาสำรวจเขาดูอะไรบ้างแล้วเขามีหลักในการยังไงนี่แหละค่ะเขาใช้ตัวนี้เลยเขาใช้ตัวนี้ในการสำรวจถ้าคุณมีเอกสารตัวนี้เพื่อสำรวจอยู่แล้วคุณไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านได้เลยว่าอ๋อบ้านจะเป็นแบบนี้สูงเท่านี้ทำการบ้านมาให้หมดแล้วคุณจะได้คุยกับเขาต่อเลยโดยที่ไม่ต้องให้เขาไปสำรวจก็ได้ แล้วจะได้คุยกันเลยว่าอ๋อ บ้านหลังนี้ลงได้ไหมแล้วจะใช้แบบไหนแล้วมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่คุณจะได้คำนวณคร่าวๆได้เลยไม่ต้องให้เขาไปดูหน้างานคุณจะได้มั่นใจว่าคุณสร้างบ้านได้แน่ๆโอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็เลยมาบอกทริคก่อนคุณจะสร้างบ้านว่า เวลาสำรวจเนี่ยคุณต้องดูอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ประเมินค่าใช้จ่ายได้อย่างไม่ผิดพลาดและรู้ด้วยว่า รับสร้างบ้านเนี่ยเขามีวิธีการดูยังไงแล้วเขามีคิดค่าใช้จ่ายคุณเพิ่มเนี่ยจากอะไรบ้างโอเคสำหรับไลฟ์นี้ประมาณนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ